ลองเริ่ม กินข้าวดีกว่าทุกคน
ตื่นมาวันเช้าวันใหม่ ขอลองออกไปดูเพื่อนฉันหน่อยสิเก็บของเรียบร้อยเพื่อนนายทำอะไรอยู่นายกำลังกินข้าวเหรอแล้วมันมีขนไก่อะไร
กินข้าวเมื่อกี้
นายเพิ่งอิ่มเหรอ
ใช่
เพื่อนเราออกไปสำรวจกัน และนี่นะครับเราพัฒนามาไกลแล้ว
เรา
เพื่อนเราไปพายเรือเล่นกันดีไหมเพื่อน
ตามมา
ฮะ
ฮะ
เราไปพายเรือเล่นกันไหม
ไปกันเถอะขอดูของว่ามีอะไรบ้าง มีเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะมากมาย
ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่า
นี่ยามาจากไหนเนี่ย
ก็นายจะไม่ได้เราฆ่าแม่มดได้อะ
อ้าว
ไปเพื่อนเราไปหาขับเรือเล่นกันเอ้ยเพื่อนไก่มันออกมาอีกแล้ว
ตั้งแต่มันน่าจะเด้งออกมา
อาจจะใช่เพราะมันเยอะเกินแล้วฉันลืมวางพรมด้วยเพื่อน นี่ไงมันเด้งออกมาอีกแล้วฉันเอาตัวเก่า
รู้ละ เราต้องไปฆ่ามัน หาทอดมาตั้งนาน อุตาครับฉันหาทอดมา64อันครับไออะไรวะ ขุดอันนั้นมาตั้งเยอะ
เพื่อน เราต้องทำไงดีเนี่ยเราไม่
ขุด แล้วขุดทานมาตั้งเยอะฮะ
มีขนแกะให้เพื่อน
ไปฆ่ามันมือฉันบัก
ฆ่ามันเลย
อยู่ไหน ฉันปักหมดเลยเนี่ย
มันจะมีตัวอะไรเกิดไหมเนี่ย
มีแค่แก่ตัวเดียว ทุกคนตอน
ฉันจะดันมันลงลาวานะเพื่อนไอ้ไก่เนี่ย แต่ก่อนอื่นฉันต้องยังไม่ได้ข่าวโอ้เจอละ
อยู่ไหนวะ
มาปุ๊บ มาเลยเจ้าไก่เจ้าไก่กุ๊กกุ๊ก
มันอยู่ไหนเนี่ย
เจ้าไก่กุ๊กกุ๊กเจ้าไก่กุ๊กกุ๊ก
มันไม่เกิดอ่ะ
เจ้าไก่กุ๊กกุ๊กไม่มีอะไรหรอกตายไปซะ
ทำไม
เอาก็มันเด้งออกมาข้างนอก มันไม่ได้เกิดเองนะเพื่อนมันเด้งออกมาข้างนอกฉันก็เลย
ดูกล่องมันมีอะไรบ้าง มีอาวุธมากมาย
ฉันอยากดูซิว่ากล่องใน
แล้วเอาเนื้อไก่มาจากไหนเยอะแยะมาก
ก็ฟาร์มไก่ที่เราขยายพันธุ์ไว้ไง
เอา
โอ้โห
ไม่มีอะไรหรอก
แต่ว่านายเตรียมของเอาไปเพื่อนเราไปพายเรือเล่นกันเดี๋ยวเราค่อยมาหา ขนแกะทีหลัง โอ้ฉันตกเรือ
ฉันขับเรือเป็นอยู่
ฉันก็ขับเรือเป็นนะ
ตอนฉันขับเรือเป็นเลย พวกเราไปไหนดีอะ
เราไปที่เกาะตรงนู้นกันดีไหมเพื่อน
ไป ถ้าขอโทษคนเดียวนะเนี่ย เงียบมาก ทำไมแต่ชุดเยอะกันเนี่ยเอาชุดมาจากไหนเนี่ย
กัด งัวเห็ดไงมันดบหนังให้ฉันฉันก็เลยเอามาคราฟชุดเกาะเล่น
ฉันมีแค่ตองชุดเกราะเอง ไปกันเถอะ เอ๊ะนั่นมาอะไรน่ะ
เอ้ยฉันก็เห็นนะเพื่อนนั่นมันอะไรอ่ะ
นั่นมันโค้งเลยว่ะ ไม่เคยมาก่อนเลย
ฉันก็ไม่เคยเห็นมันเกิดเองเหรอหรือว่าใครสร้างไว้อ่ะ ฉันว่ามันอาจจะเกิดเองนะเพื่อนมันมีหีบด้วยอ่ะ
ฉันไม่ทำอะไรเลย ตอนนั้นมันไม่มีเลยอ่ะ
ทุกคน มันหรือว่ามันเกิดเองวะเนี่ยเพื่อน
รู้อะดูกล่องดีกว่า
เดี๋ยวนะ นายรอฉันด้วยสิ
โอ้ดูกล่องนี่มีของดีด้วย
ฉันก็เห็นนะไหนดูสิ ว้าว นายจะเอาอะไรเพื่อน
นี่
นายจะเอามีน้ำยากันไฟด้วย
ใช่
ฉันก็มีนะ
เออกางเกงทองกับอะไรเนี่ยไว้เนี่ย
มันคือรองเท้าทองกับ หมวกทองนายจะเอารองเท้าทองเหรอ
แค่ข้อไต ใช่ฉันมีหมวกแล้ว
งั้นฉันจะเอารองเท้าทองกับหมวกทองนะ มันมีให้ฉันยังไงก็งั้นขอกินน้ำยากันไฟก่อน มันมีหมวกให้ฉันได้ไงกูฉันก็ไม่รู้นะเพื่อน
มันอาจจะบั๊กมั้ง
อาจจะใช่อะ มา เราพร้อมที่จะไปโลกแล้ว งั้นฉันขอทิ้งของไอ้พวกนี้นะ
เอาไว้ในกล่องก็ได้
โอเค เก็บขวดไว้ด้วย แล้วก็ pickaxe ไม้
เออมาเลย
พร้อมยังเพื่อนนายพร้อมยัง
ห้องเราไปนะ เอากดผิด
จึ๊บ เหลือ obsidian มาสุดท้ายงั้นฉันก็วางไว้ตรงนี้เลยก็กันแนวนะเพื่อน
อะไรเนี่ย
ฉันไม่รู้ เราทำไงดี
ขุดยากนะ
แต่ว่ามันขุดไม่ได้นะเพื่อนเราทำไงดีเราไม่มี pickaxe เพชรอะ กีเตอร์เพชรเราไม่มีอะ งั้น ฉันไม่รู้เพราะว่าตรงนี้มันมืดเหมือน obsidian อะ งั้น
ทำไง
เราไม่มีทางเลือกแล้วสิ ทำไงดี
เดี๋ยวฉันมันแอดมันต้องมีเหมืองที่มีชิดดิ มาหาเลยล่ะ ตามต้น
เศร้ามากเลยเพื่อนเราไม่มี obsidian แล้วอะ เราอาจจะไปโลกนั้นไม่ได้แล้วเอาเพื่อนนายหลับตอนไหนตื่นสิเพื่อน ตื่นเร็ว
เออทำไมเนี่ยเฮ้ยกำลังฝันเลย
เราทำไงดีอะ
เดี๋ยวเราขอดูกันว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง
เฮ้ยเพื่อนฉันเจออะไรสีน้ำตาลแวบๆอ่ะ
เฮ้ยนั่นมันกล่องนี่ว่า
แล้วนั่นมันกล่อง
มาตา
มีอะไรบ้างเพื่อน
มีแค่เดียว
อะไรอ่ะ
แค่กล่องงงๆเดียว
มีอะไร
เฮ้ย
อะไร เอ้ย ฉันขอหนึ่งขวดนะเพื่อน
ตุตา ยังไม่กินหรอกเดี๋ยวเพิ่งกิน
ขอเตรียมพร้อมไว้ก่อน เก็บขวดไว้ โอเคพร้อมยัง3 2 1
กูว่าตรงนั้นจะมีอะไรบ้าง
บ๊ายบายหวังว่าเราจะเจอกันนะ
เฮ้ย
โอ้ยแก๊ส
แก๊สวะ
ฉันตีบอลไฟเองตีบอลไฟ เพื่อนฉันเกือบตายแล้ว ยิงธนูออกมาเลย
เอาเช็คช่างเอาไปเช็คมาได้ไหมไม่ประตูพัง ไปเช็คมา
ไม่นะ ฉันเอาไฟแช็กมาอยู่
มันจะบ้าหาย
ฉันถือหมัดฉันถือหมัดมันไม่บักหายหรอก
เอามาก่อนเพิ่มบ้า
นี่
เพิ่มบ้า
ใช่ไปซื้อยาไทย
<laughs>
ทำไม จะรู้สึกมึนหัว
เอ้ย
เพื่อนฉันอยู่ไหนเพื่อน
เอ้ยขยับแขนได้อยู่
เพื่อน แล้วใครวางหัวฟักทองเอาไว้เนี่ย
เออ
ขอหนึ่งอันก็กัน เพื่อน
แล้วคือจะ
เพื่อนอ๋อนั่นไงนายเพื่อนนายตื่นสิ
อะไรเนี่ย
เพื่อน ดูมันดู
ใคร แต่หัวทองของฉัน แต่ได้ไง
ก็นายก็ใส่หัวฟักทองนี่นะ
เอา หัวทองมาจากไหนอะฉันไม่มีนะ
ฉันก็ไม่รู้
อ๋อก็ถอดได้นี่ ใครไต่ให้ฉัน
ไม่รู้
ปะขึ้นไปข้างบนกัน
อะไรกันเนี่ยป้ายอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะอาจจะเป็นของใครสักอย่างนี่แหละ
เก็บมาหน่อยฉันเผื่อต้องเผื่อเอาไว้ใช้ ไม่นะ ไฟแช็กฉันหายมีคนเอาไฟแช็กฉันไป
เอ้ามันตีเอง
ไม่เป็นไรหรอก
นะ เอ้าประตูหาย
แล้วใครเอาไฟแช็กฉันไป
ไม่รู้อ่ะแล้วไฟอะไรเอ้า อะไรเนี่ยแดง
อะไรเนี่ยป้ายอะไรอ่ะ
ๆอะไร
S0 S R S O S แปลว่าอะไรเพื่อน
มันอาจจะความช่วยเหลือมั้ง ใช่ไหมก็ไม่รู้อ่ะเอาพวกเราต้องเดินตามแสงไฟนี่ไปแล้วล่ะ
งั้น อาจจะใช่ Redstone Torch
เออ
โอ้มันไกลจังเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันคือหรือเปล่าลองเดินไปเรื่อยก่อน
ไปเลยเพื่อน
รู้สึกว่า
จึ๊บ ทางมันชันมากเลยเพื่อน ฉันเจอสายวิญญาณด้วย
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรวะเนี่ยเพื่อน
อะไรอะ อะไรอะ
นี่มันที่อัญเชิญฮีโร่ไบนี่นะ
มาได้ไง
ฉันไม่รู้
เป็นคนตั้งแน่
ใครสร้างไว้อะ
เฮ้ยเพื่อนวันนี้ว่าเราต้องออกจากที่นี่แล้วล่ะ
เพื่อน ใช่ อะไรเนี่ยฉันนอนดู
เอา
<laughs>
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
เกลียดใจ
เฮ้ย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  มัดนี่ไม่ต้องไปไหนหรอกทีนี้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพื่อนในมันฉันทำไมเนี่ย
เมื่อกี้แกเป็นฮีโร่บายแกต้องทำละ เฮ้ยให้เป็นอย่างนี้
ไม่รู้
แกต้องโดนมัดแล้วล่ะ เป็นไงล่ะ เมื่อกี้แกเป็นฮีโร่บาย จะไปดีไหม
ฉันเป็นเพื่อนนายไงนายจะไม่ได้เหรอฉันไม่ได้ปลอมตัวมาสักหน่อย
เมื่อกี้ ลืมเหรอ
ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไร ฉันก็โดนฉันจำได้แค่ฉันโดนดูด
โอ้ย ได้ไม่รู้เรื่องเลย
นายเมื่อกี้มาฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่ฆ่านายหรอก
ทำไมร่างเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะเหมือนคนจะตั้งโปรแกรมฉันให้กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้
เอา
ฉันก็เป็นตัวแบบนาย
เอาทำไมอ่ะ
ฉันไม่รู้
เอา
แล้วก็ช่วยฉันก่อนอึบ
โอเค ตัดแล้วร้อย
มาเชือกเร็วขอโทษฉัน
ตัดเชือกออก ตัดแล้ว
เออ
ตัดแล้วนี่ไหมต้องตีก่อน
เออเออ
ไม่เป็นไรฮะหายยัง
ฉันหายแล้ว กินน้ำยา
แล้วเป็นฮีโร่ไปอีกไหม
ฉันอาจจะไม่เป็นอ่ะ มันอะไรเนี่ย
อย่าเป็นอีกรอบหนึ่งนะ
ฉันว่าเราควรจะหนีออกจากที่นี่กันดีกว่านะเพื่อน
ใช่นี่ดีกว่าอย่าเป็นฮีโร่เลยเป็นฮีโร่ไปอีกนะ
แล้วเราจะออกไปยังไงดีอ่ะ ใครก็ไม่รู้จับเราขังไว้แล้ว
ว่าเราพวกเราต้องอันนี้แล้วล่ะ
จีเจเจ
ทุกคนทุกคนทุกคน นี่นี่มาหาหาหาทุกคนทุกคนไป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 หาหากล่องหากล่องเฮ้ยเจอแล้วกล่องไป
อะไรนะ
ไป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 เร็ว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 
ฉันถ่วงเวลาไว้
ไปไปเร็วไปมาไงไปเร็ว
ไปจุดเร็ว
อยู่แล้ว
โอเคใน
วิ่งหนี
ฉันอาจจะติดอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล
ไม่
อะไรก็ได้อะไรก็ช่าง
ไม่
แล้ว
ทุกคนเพื่อนฉันอยู่ใน <laughs> จะทำไงบ้างว่าได้อ่ะ
ไม่นะ
แล้วเต็มออกมาได้ยังไงนะเจอกันEP 2เอ้ย EP 3